โรงเรียนจุมจังพรังราช สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลจุมจัง อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบหก ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ แปด หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านจุมจัง บ้านโคกกลาง บ้านหนองแค่ บ้านโนนยาง บ้านกลาง บ้านนาเหนือ บ้านนาสีนวล และบ้านหนองบัวทอง โรงเรียนจุมจังพรังราช เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล บริหารงานโดย นางอรทัยสุวรรณหาร ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วย นางสาวรัชนีพิทักษ์วงศ์จินดา นางจุรีรัตน์พาจันคู รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แยกเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน มัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองร้อยยี่สิบสาม คน นักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้า คน ข้อมูลครูและบุคลากรโรงเรียนจุมจังพรังราช แยกเป็นระดับดังนี้ ครูคศสี่จำนวน สาม คน ครูคศสามจำนวน สิบห้า คน ครูคศสองจำนวน เจ็ด คน ผู้ช่วยครูจำนวน สาม คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน สอง คน ลูกจ้างทั่วไปจำนวน สอง คน แม่บ้านจำนวน สอง คน รวมครูและบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน งานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามมาตรการ ห้า ด้าน มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน มีการประชุมวางแผน ชี้แจงนโยบาย แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและนักเรียน เพื่อรับทราบนโยบายและแนวปฏิบัติ เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินกิจกรรม และจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสี่ด้านของห้องเรียนสีขาว และมีกลไกของการขับเคลื่อนการทำงานรูปแบบของการจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วยนักเรียนแกนนำแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ฝ่ายกิจการ จัดให้มีนักเรียนแกนนำช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือด้านการเรียน และให้คำปรึกษา พร้อมกันนี้มีการจัดทำโครงการเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกัน และส่งเสริมนักเรียนให้ห่างไกลจากยาเสพติด เช่น โครงการอบรมยาเสพติดในสถานศึกษา โครงการเข้าค่ายพุทธบุตร โครงการพัฒนาทักษะด้านดนตรี โครงการ Stop Your Mom กิจกรรมเดินรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลก มีการมอบเกียรติบัตรและรางวัลกิจกรรมการประกวดห้องเรียนสีขาว ที่มีผลการประเมินระดับดีเด่นประจำเดือน บริเวณหน้าเสาธง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ห้องเรียนที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น
มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา ได้ดำเนินมาตรการด้านการค้นหา ผ่านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทุกห้องเรียน มีการจัดทำข้อมูลเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนโดยครูประจำชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการตรวจปัสสาวะ เพื่อค้นหาสารเสพติดในนักเรียน มีการสำรวจนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่จำแนกออกเป็นกลุ่ม ที่มีการใช้สารเสพติดและกลุ่มที่มีพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง ขณะอยู่ในสถานศึกษา ดำเนินการป้องกันและแก้ไขในเบื้องต้น ตามมาตรการโดยจะทำการแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ และเชิญผู้ปกครองเพื่อร่วมปรึกษาหารือ ในการแก้ปัญหาของนักเรียน พร้อมทำบันทึกข้อความ ความร่วมมือ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองของนักเรียน
มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น มีห้องชุมนุมเสมารักษ์สำหรับให้คำแนะนำ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบปัญหา ทำจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์และทำความดี พร้อมทั้งทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียนระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนจุมจังพลังราชกับผู้ปกครองนักเรียนในนักเรียนกลุ่มที่พบว่ามีปัญหาด้านพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนกลุ่มที่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่มสังคมบำบัดในโรงเรียน
มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร เว็บไซต์โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ ช่องทางเพจเฟซบุ๊กโรงเรียน
มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการดำเนินการ จัดทำนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมพิธีลงนามดังกล่าวจำนวน หก หน่วยงานดังนี้ นายอำเภอกุชินารายณ์ สถานีตำรวจภูธรหนองเม็ก เทศบาลตำบลจุมจัง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจุมจัง โรงพยาบาลยุพราชกุชินารายณ์ และโรงเรียนจุมจังพลังราช นอกจากนี้ โรงเรียนมีการดำเนินงานกับกิจกรรมภาคีเครือข่าย เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาการตั้งท้องในวัยเรียน และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ กิจกรรมการอบรมรักจริงต้องใส่ใจ รักปลอดภัยต้องป้องกัน กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และมีการดำเนินการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโครงการของโรงเรียนทุกกิจกรรม โรงเรียนได้นำนวัตกรรมเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในการบริหารจัดการ คือการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน คล็อกโมเดล ซึ่งถือเป็นการพัฒนาการปฏิบัติงานสู่นวัตกรรม ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อส่งเสริมด้านทักษะอาชีพ ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนจุมจังพลังราช เพื่อให้เกิดสิ่งที่ได้พัฒนาต่อยอดเพิ่มเติม ที่จะส่งผลต่อพฤติกรรมของนักเรียนในทิศทางที่ดีขึ้น โรงเรียนจุมจังพลังราชมีความมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาสถานศึกษาด้วยความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงประโยชน์ต่อผู้เรียนสูงสุด เพื่อเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืนสืบไป